เผยโฉมทายาทนางเอกดังซุ่มคลอด สอง ปีไม่ยอมให้เห็นหน้า เซอร์ไพรส์แฟนๆไม่น้อยเมื่อนางเอกดัง คังโซราได้เปิดตัวลูกสาวน้องดามีวัยสองขวบ ออกสื่อครั้งแรกเพราะตั้งแต่ให้กำเนิดก็ไม่มีใครได้เห็นโฉมหน้าเลย โดยล่าสุดนางเอกสาวได้อัปโหลดวิดีโอลงในช่อง ยูทูบ ของเธอ ซึ่งถ่ายไว้ก่อนหน้านี้สักพักก่อนที่จะคลอดลูกสาวคนที่สอง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา คังโซราเปิดเผยว่าฉันไม่เคยกังวลเรื่องการถ่ายภาพมาก่อนเลย มันรู้สึกแตกต่างเพราะการถ่ายภาพครั้งนี้เป็นบันทึกที่ฉันฝากไว้กับตัวเอง ฉันจะคลอดเร็วๆนี้ ฉันกำลังถ่ายภาพนี้เพราะฉันต้องการสร้างความทรงจำกับลูกสาว และลูกในท้องของฉัน จากนักแสดงสาวก็พาลูกสาวของเธอดูหน้าตาคล้ายกับแม่ของเธอจนน่าตกใจ คลังโซลาเปิดเผยว่าลูกสาวที่น่ารักของเธอซึ่งตอนนี้อายุสองขวบกว่า เธอขี้อายแต่ชอบเรียกร้องความสนใจ เธอชอบเวลาที่มีคนมาสนใจเธอ